หวงไหมเนี่ยตุ๊กตาเนี่ย ขอเล่นหน่อยได้ไหม หูเนี่ยขอแม่เล่นหูแป๊บหนึ่งได้ไหมได้ไหม เนี่ย ได้ไหม ได้เนาะหูอะเนาะ หืม ได้ไหม โอ้โหกัดหน้ามันเลอะเทอะไปหมดแล้วน่ะ เอาหูก็ไม่ได้ เอา หวงทั้งตัวเลย อ่ะหูข้างเนี้ยไม่ได้ โอ้หูแล้วกันเนาะเอา ขาก็ได้แม่ขอแขนขอแขนแขนข้างขวาอันนี้ก็ไม่เอาให้ ขาก็ได้แม่เอาขาแม่เอาขามัน แม่เอาขาข้างนี้เนาะเล่นกัน ขาข้างนี้อ่ะขาข้างนี้ก็ไม่ให้โอ้ ยังไงเนี่ยคุณเนี่ย ยังคันอยู่อีกนะ แม่แป้งหวีให้หวีผมให้ เนี่ยห่วงอีก เนี่ยห่วงอีกเหรอ ห่วงแต่อยากจะเล่นกับแม่เนี่ย ห่วงแต่อยากจะเล่นน่ะหวีผมแล้วเหรอ ผมแล้วเหรอ ผมไม่ตรงเนี่ยรีดไหมรีดให้ตรงไหม เอาไปรีดถาวรนี่ ฮะ เอาตัวรีดเรื่องอะไรรีดดิ ไม่เห็นลูกตา เอาเห็นนี่ เอากัดทำไมล่ะ ขอได้ไหมหูเนี่ยหูเนี่ยเอานะเอา โอ้ย หูก็ห่วงแขนอ่ะขา หูแล้วกัน หูเอาไม่ได้ ห่วงทั้งหมดเลย ห่วงหมดเลยห่วงแม่ เป็นหมาแก่ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่หมาเด็กใช่ไหมหมาแก่ใช่ไหม ไหนหวีนวดหวีนวด หวีนวดหวีนวดหวีนวดเนี่ย หวีนวดครับปีน ปีนครับหวีนวดครับ เพลินเหรอ